สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินหม่าล่ากันที่ร้านสไตล์ซุปกันนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ท่าขอนยางติดเซเว่นปากซอยวุ่นวายเลยค่ะ ไปดูข้างในร้านกันเลย ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ ส่วนบรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะมีที่นั่งประมาณนี้เลยค่ะ บอกเลยว่านั่งสบายไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ เพราะที่ร้านมีแอร์ให้นะคะ มาที่โซนวัตถุดิบกันนะคะ บอกเลยว่าวัตถุดิบสดสะอาดมากทุกคน และความพิเศษคือเราสามารถเลือกวัตถุดิบเองได้ตามใจชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ หมู ไก่ ผัก เส้น และของอื่นๆอีกด้วย เราสามารถตักได้แบบไม่อั้นเลยนะคะทุกคน ขีดละ 29 บาทเท่านั้นเองค่ะ และเมนูที่เราสั่งก็ได้มาแล้วค่ะทุกคน น้ำซุปที่ร้านก็มีให้เลือกถึง4น้ำซุปเลยนะคะ มีหม่าล่าน้ำข้น ซุปกระดูก หม่าล่าน้ำใส หม่าล่าแห้งเลยค่ะ ส่วนของน้ำจิ้มก็ปรุงเองได้ตามใจชอบเลยค่ะ ไปกินหม่าล่ากับเพื่อน เพื่อนบอกว่าไม่เอาเผ็ดมาก คนขายเลยตอบ อ้าว แล้วจะเรียกหม่าล่าหรือหมาล่อม แฮ่ โห น้ำซุปเข้มข้นสุดๆ รสจัดจ้าน เผ็ดซ่า หอมเครื่องเทศหม่าล่าแบบเต็มๆคำเลยค่ะ ส่วนร้านที่2ที่เราจะไปนะคะ ก็คือร้านนายตอก๋วยเตี๋ยวไก่นั่นเองค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ขามเรียงเลยค่ะ เวลาเปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ในส่วนเมนูก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ และเมนูที่เราสั่งก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน บอกเลยว่าน่ากินสุดๆ โห ดูสิคะ เนื้อไก่ฉ่ำมาก เรามาลองกินกันเลยนะคะ อร่อยมาก ไก่นุ่มและกรอบสุดๆ และเนื้อไก่นะคะ ชุ่มฉ่ำมากๆ ข้าวก็หอมมันกำลังดีเลยค่ะ กินกับน้ำจิ้มคือเข้ากันสุดๆเลย และร้านที่ 3 ร้านสุดท้ายนะคะ ก็คือร้านยูฮูที่สุดของความหวานนั่นเองค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่โซนขามเรียงตรงข้ามเซเว่นก่อนถึงแยกตัววายค่ะทุกคน บรรยากาศในร้านมี 2 โซนนะคะ มีโซนข้างล่างกับข้างบนเลยค่ะ ทางร้านก็จะมีเมนูแนะนำและเมนูที่เราสามารถเลือกเองได้ตามใจชอบเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 35 บาทเองค่ะทุกคน นี่ก็คือเมนูที่เราสั่งนะคะ บอกเลยว่าน่ากินมาก ร้านเปิดเที่ยงถึง 4 ทุ่มนะคะ โห น้ำกะทิหอมหวานมันกำลังดีเลยค่ะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังสุดๆ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ